ไปไปเศร้าก่อนกินกับกินพร้อมกันจังค่อยลง
มาจ้าพี่น้องจ้ามาเบิ่งสวนบักพริกเพิ่นเนาะนี่เพิ่นเด้อ เพิ่นกำลังสิมาเก็บ บักพริกงามงาม เพิ่นใช้พื้นที่เก็บเก็บเนาะประมาณหนึ่งไร่เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นปลูกไว้เป็นหนึ่งไร่ ใช้ พันธุ์ทองระยะแม่นบ่ พันธุ์บักพริกแหมทองระยะแม่นบ่
ทองระยะ
ทองระยะโอ้ยพันธุ์พันธุ์ เพิ่นซื้อมาเป็นกระป๋องเพิ่นก็มาเพาะเอาเองเนาะพี่น้องแม่นบ่
แม่น
อ๋อ อันพ่อพ่อนี่ใช้เวลาโดนปานใดน้อ
พ่อนี่อยู่สิอยู่ประมาณสิบสี่วัน
อ๋อบ่ถึงเดือนบ่
บ่ถึงเดือน
เอ่อ
เพราะว่ามันเม็ดขึ้นมาเฮาก็หาหยังฟ้าวใส่มันน่ะนะมันก็เป็นต้นใหญ่ไว
อ๋อ นี่จ้ะ
ใส่ขี้งัวบ้านเฮานี่
อืม ดอกบักพริกก็ยังงามคือเก่าอยู่จ้ะขนาดเก็บไปรอบแรกแล้วรอบนี่ก็เป็น สวนเก็บอีกรอบสองบักพริกเพิ่น นี่ก็มาถ่ายเพิ่นเบิ่งเนาะ พิกัดอยู่หม้องใดน้อนี่อยู่บ้านตะโนดแม่นบ่นี่
ของคงคา
เออระหว่างตะโนดกับหนองคงคาจ้าพิกัดเพิ่นเนาะ ผู้ใดอยากมาชมสวนก็มาเบิ่งได้เด้อจ้าเด้อ บักพริก สวนบักพริกเพิ่นจ้าปลอดสารจ้าพี่น้องนี่เพิ่นกำลังรับจ้างเก็บบักพริกเนาะ แดดแดดร้อนก็พี่น้อง สู้คือเก่าเนาะจ้า มันจะพาเบิ่งบักพริกดกๆ ทางพุ่นทางพุ่นบ่ทันได้เก็บพาไปไปเบิ่งเนาะ
ส้มเลยบอกเขาว่าส้มงามแท้แน่นอน
นี่นี่นี่
เดี๋ยวบ่มีบ่มีลาบ่
เบิ่งทีละบักพริก หน่วยเป็นลำๆอยู่พี่น้อง มันล่มทีละมันหนักหมากมันบ่นี่เนาะ เพิ่นก็บ่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงแมลงนะจ้ะพี่น้องเพิ่นฉีดแต่ปุ๋ยทางใบเพิ่นว่า แล้วก็ใส่ ปุ๋ยคอกนำ ก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคเนาะพี่น้องจ้า ดอกดอก อ่ะขยับมาพี่ก่อนจ้า นี่ก็ประมาณเที่ยงแล้วเนาะจ้าเพิ่นก็กำลังพักกินข้าวเนาะ ผู้คนงานเพิ่น ก็มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งจ้า ว่าสิ เอาพริกเพิ่นงามปานใด ก็เพิ่งมาพ้อคือกันจ้ะพี่น้องอยู่บ้านใกล้ๆกันก็บ่ค่อยได้มาเบิ่งปานใด วันนี้ได้โอกาสได้มาเบิ่งบักพริก เก็บไปแล้วนี่ครั้งนี้เก็บไปแล้วจ้าพุ่น เหลืออีกไกลเติบอยู่จ้าพุ่น พี่น้องจะเข้ามา ชมสวนมามาเบิ่งเทคนิคของเพิ่นเฮ็ดเนาะ ได้มาเบิ่งได้เด้อจ้าเด้อ สวนเกษตร สวนพริก เกษตรพอเพียงนะจ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า